ครับสวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ ตอนนี้นักกีฬาสองทั้งสองทีมครับ ลงสู่สนามแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเรามาดูรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงทั้งสองทีมครับ
ก่อนหน้านี้นี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับก็จะมีการขันก่อนหน้านี้ เอาละครับอาจารย์นรินทร์นาถเทียมสกุลครับเป่านกหวีดเริ่มต้นเกมการแข่งขันครับ ปกิจดีพร้อม หนึ่งสอง โจเซ่นิวสันยิงบอลฉลับครับมากลายเป็นลูกเตะมุมครับนครศรียูไนเต็ด
แกไปแย่งบอลจากลูกที่วอลโดเนี่ย ล้มลุกคลุกคลานครับแล้วก็นั่นแหละครับ บากิต แทงต่อมาให้โจเซ่นิว
ก็ฝากมาจับยาวแต่ยังเอาไม่ได้ครับจะว่ายังจะแหวกลูกนี้โอ้โห ล้มลงไปครับแม่ลูกนี้ได้เป็นลูกฟรีคิกครับนครศรียูไนเต็ดแล้วเหมือนจะนี่ครับแม่เสียไปเหลืองไปด้วยครับเอกราชบ้านแก้ว เดี๋ยวจะเล่นสุดไหนครับนครศรียูไนเต็ด
ไอ้ตรงกำแพงนี่มีนพพลนะ ตามกติกานี้ยืนห่างจากกำแพงได้หนึ่งหลาครับ
เอาละครับปากิจที่พร้อมเหลี่ยมซ้ายปากิจยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ ปากิจดีพร้อมครับแม่ซัดฟรีคิกให้กับนครศรียูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูศูนย์ครับ
โอ้ปกิจกัปตันกิจครับปกิจดีพร้อมแกยิง ฟรีคิกครับ ในช่องที่กำแพงเปิดไว้ครับพร้อมครับดูฟรีคิกลูกนี้นั่นแหละครับเปิดช่องตรงระหว่าง มีนพพลครับแล้วก็โจซิล โอลิเวล่าอยู่ตรงนั้นครับ โอ้ครับตามที่คุณโอมบอกครับ
เอาครับผู้สัญญาณผู้สินเป่าสัญญาณครับปกิจดีพร้อมเปิดบอลลูกนี้โขกด้วยโขกครับแม่โจเซ่นิวสันครับ
ปกิจโยนไปครับแล้วก็โจเซ่นิวสันขึ้นครับ แล้วด้านหลังนี่มีอดิศักดิ์ครับ
แล้วก็ผู้ตัดสินครับ อาจารย์นรินทร์นาถเทียมสกุลครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นฝั่งของเจ้าบ้านครับนครศรียูไนเต็ดออกขึ้นนำกระบี่ เอฟ ซี หนึ่งประตูศูนย์ครับเดี๋ยวพักสักครู่แม่นคนหนึ่งเหมือนกันครับในเหลี่ยมซ้ายก็มีลุ้นเลยครับบอกว่ามุมเปิดกว้างเลยทีเดียวครับ
กำแพงสองคนครับปกิจกับวิชิตชัยครับ
เอาครับสัญญาณจากผู้สิน วิรุธกายเยี่ยมครับแม่แซมมวล อ่านวิถีบอลแล้วครับก็ปล่อยออกหลังไปครับ
อาเยี่ยมนี่แกลักไก่ยิงเลยฮะ ไม่ได้ไม่ได้เปิดครับนั่นแหละครับแซมมวนแก
หดมือเลยครับ
หดมือทันด้วย
ยังไงครับหม่งสวยครับโจเซ่นิวสัน บอลทันครับวิชิตชัยช่วยศรีนวลวิชิตชัยไหลมาให้กับบอลโดบอลโดตวัดจังหวะเดียวเอาลูกนี้ลงผู้สินปล่อยเลยครับแล้วก็เป็นทางด้านของโจเซ่นิวสันครับยิงประตูที่สองให้กับนครศรียูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้ว
ดูภาพช้าครับเนี่ยวอลโดกระดกมาครับโจเซ่นิวสันเนี่ยหม่งต่อให้วิชิตชัยครับวิชิตชัยส่งให้วอลโดครับวอลโดปาดมาครับ แล้ว แล้วณัฐกิจทองนพคุณครับแกสกัด บอลไม่โดนแขนตัวเองด้วยครับ แล้วก็โจเซ่นิวสันครับฉวยโอกาสนั้นครับ ยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับ
ครับเอาเลยครับแย่งบอลตัดมาได้ครับวันเฉลิมยิ่งยงลูกนี้โดนเหนียวครับแม่เอกราชปั้นแก้วแล้ว เดี๋ยวต้องมาดูนะครับ
โอ้ โห
นี่แหละครับ
ผู้ตัดสินเหลืองที่สองมาครับ แม่แกก็เป็นเอาจริงๆแกก็ต้องทำตามจ็อบครับตรงนี้ เพราะว่า วันเฉลิมนี่แกมาจากด้านหลังแกแล้วใช้ความเร็วครับก็ต้องทำรับผิดชอบครับตามหน้าที่ครับเนี่ยวันเฉลิมแกแซงมาครับแล้วก็หลุดไปแล้วครับนั่นแหละครับแล้วแกเหนียวนิดนึงครับ แต่เพียงเป็นจังหวะที่วันเฉลิมแก คือจะไปเป็นเกมบุกไปแล้วครับเหลืองแรกครับ
ครับกัปตันเกมเอาแล้วมาดูจังหวะนี้ก่อนครับ ฟรีคิกบรรจงเปิดแล้วตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับนครศรียูไนเต็ดได้ประตูที่สามครับจากการทำประตูของวาลโด
นี่ครับวันเฉลิมครับหยอดไปวาลโดแกเดินมาตัวเดียวเลยฮะ โอ้สวยงามครับลูกนี้ครับนั่นแหละครับ แกย่องเข้าไปแล้วก็เขกเต็มกระบาลครับ นั่นแหละครับ โอ้
มาเอาครับลูกนี้ มีเวลาเลยครับลูคัสมาซาโลสุดเส้นเปิดแล้วยังติดแซมมูลปอคันนิงแฮมครับได้เป็นลูกเตะมุมครับกระบี่ เอฟซี
โอ้ลูกนี้เป็นลูคัสมาซาโลครับ ได้บอลจากฝั่งซ้ายครับ ล็อกหลบหนีเพชรชลัดแล้วก็นพพลเกิดแก้วครับปาดเข้ามาเพียงแต่ว่าแซมมวนครับแกยังอ่านดีฮะ สกัด
วีรวุฒิกาเหยม ซ้ายครับจะแม่นหรือเปล่าพุชเคนจับบอลลงสวยครับเอาครับพุชเคนซ้ายไม่ได้ขวามาดูจังหวะนี้ครับแม่ยิงบอลชัดแลบยิงเรียบร้อยครับเอาแล้วครับไล่มาเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับแม่โดนสัมผัสบอลแรกครับชนะนนท์วิเศษบำรุงเจริญ
แบ็กอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นหมายเลขยี่สิบหกครับ ภูมิพัฒน์สลาพิสิทธิ์พัฒน์ครับที่สามารถลงมาทดแทนกันได้ นี่ดูภาพช้าครับนี่พุชเคนยิง นี่นะแซมมวนนี่เก็บเซฟแต่บอลมัน ไปตกบริเวณแถว จุดโทษครับ เนี่ยพุชเคน ยิงครับ แล้วก็แก
บอลยังได้ครับชนนท์ พยายามแหวกได้สวยครับแม่ลูคัสมาซาโลแล้วผู้สิน ได้เป็นจุดโทษครับเอาแล้วครับ
ชี้เป็นจุดโทษครับ ห้าครับมาดูภาพช้าครับลูคัสมาซาโลครับได้บอลและลากไป พรวืดครับแล้วเพชรแล้วเพชรชรัตน์ครับ ไปเข้าจากด้านหลังครับ หน้าแกชี้ไปที่จุดโทษ
ต่อสัญญาณจากผู้สิน เอาครับเป่าครับ ลูคัส มาซาโลสอยเท้าตุกตีติดแซมมวนบอลคันนิงแฮมครับแม่ครับโจเซ่นูซัน ตรงนี้สองต่อสองดูว่าเอาแล้วมีตัวเติมมาเซวรุตโอ้สี่ต่อสามครับแล้วเปิดมาจังหวะนี้นันทวัฒน์สวนแก้วลูกนี้มีเวลาล็อกหลบผู้สาประตูยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ครับ
เป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับ เนี่ยภาพช้าวาลโดครับ ปาดไปให้ครับ นันทวัฒน์ล็อกออกขวาครับแล้วก็แปะนิ่มๆไปเลยครับ เนี่ยครับวอลโดครับ โจเซ่นิวสันครับ หลบบอลไปก็ให้นันทวัฒน์ครับข้างสนามครับ
เหลือล้นเลยครับตรงนี้ไขว้ได้สวยเทิร์นมา แล้วก็เปิดลูกนี้ยิงเนี่ยโอ้โหได้ประตูที่ห้าเลยครับแม่จากการยิงของเพชรรัตน์โชติปาละครับ
ถือเป็นการ comeback ครับที่ดีครับ ตรงนี้เพชรรัตน์ครับและเนี่ยวอลโด turn ครับแล้วก็เปิดไปให้เพชรรัตน์อีกแล้วครับ และนี่เป็น assist ที่สามแล้วครับของวอลโดครับ อะไรจริงๆเจ้าตัวมียิงด้วยครับ
จังหวะนี้ ครับบอลได้เร็วมา ของบอลสวย แม่นเลยครับ แต่ว่าหนึ่งปล่อยต่อมาที่วอลโดเข้าซ้ายวอลโดล็อกขวาข้างถนัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เป็น ประตูที่สองของตัวเองครับวันนี้ครับวอลโดครับ
โอ้ มาดูครับลูกนี้ครับนันทวัฒน์ครับสกัดไปแล้วก็วาลโดครับ แกรับปั๊บล็อกหลบลามอนครับแล้วก็ เข้าขวาครับแล้วก็ปั่นโค้งๆครับขออนุญาตใช้คำของน้าหักครับ ปั่นไปเสาสองครับทำอะไรได้
วอลโดครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาไปเลยครับ